จัดระเบียบต้นน้อผู้เฒ่าผู้โถขึ้นหานมาจากสี่มันเป็นระเบียบจะน้อยก็สิเว้าหนึ่งให้สู้ฟังสนอก
ของในงานไหมมันก็มีไปแต่กินหลายอย่างอยู่
ครับอาทิเช่น
หนึ่ง
หนึ่ง
อาหารที่ขึ้นชื่อจังหวัดขอนแก่น
อาหารที่ขึ้นซื้อจากว่าขอนแก่นมีหลายแนวนะครับโดยเฉพาะอำเภอเขาสวนกวางกับแม่นไก่ย่าง
ครับ ขัวฉีกแก้ขัง
เนี่ย คือวางสั้น
ฮะ
คือวางสั้น
มันเอาไปโดน
เฮ้ยบ่มีดอก
ไม่ไง
ฮะ
ร้านเจ้าขาคือแตกไล่ง่าดีแท้บุ้ย
เอาเจ้าบ่หูจักแผนที่ประเทศไทยหรือ
ใส่ละกาฬสินธุ์อยู่ใส่
กาฬสินธุ์เขาบอกไปมันเป็นจังหวัดที่น้อย
มันบ่มีดอก
ย่างถ้าได้พ่อ3 9 9แรก อันยังก่อก้าวแรกอันยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านไปก้าวที่2โชคดีเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไปเว้าไป
เอาจังซี่สิเว้าหนึ่งสู่ฟังไม่ไงพักกันนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมาจังซี่ดีแล้วล่ะแม่ค้าแม่ขายมาซอยให้งานเพิ่นคึกคืนแม่ค้าแม่ขายหลายๆเนี่ยคนกันหลายมาจับใจซื้อของนี่ซอยจังหวัดขอนแก่นหารายได้เข้าสู่จังหวัดสันตัว
ว่าจังไหน ดี
เมื่อนี้ก็สีเว้านี่ว่าเมื่อนี้มุเจ้าสิขายของดีได้โดยเฉพาะแม่ใหญ่แม่ค้า3คนเนี่ย เมื่อนี้มีคอนเสิร์ตวันที่5ครับครูเต้ยอภิวัตร
ป้าคอนเสิร์ตละพอดีละแม่มา
ยาสูบมันมาปีห้อยเขียวมันสิลุกซักคอยเนี่ย ได้ยินบ่
มิด
เมื่อนี้มีคอนเสิร์ตวันที่5ครูเต้ยอภิวัตร เดินทางมาเมื่อนี้ก้อนเพิ่นสิไปขึ้นห้านเพิ่นให้เกียรติกับเวทีของเฮา
ที่
เพิ่นสิมาขึ้นห้านนี่ก้อนครับพี่น้อง
คู่เต้ยอีหยังเหรอ
เต้ยอภิวัตรครับ
คู่เต้ยอันร้อนๆอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวนี้อยู่หลังห้านครับเดี๋ยวนี้อยู่หลังห้าน พร้อมไปไม่ไงพร้อมไป
โอ้ ค่อยพร้อมแล้ว
ขันพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับครูเต้ยอภิวัตรครับ
ใส่ล่ะ
อยู่ใส่
เธอรักเขาไหมน้องนางเอ๋
ฟอนใส่
ย สิมีไผ จูบซอยอายบ่นอ
ดีใจบ่ล่ะ
เอาขอเสียงไอ้ร่นหน่อยแล้ว
เฮ้ย
ใส่ล่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับแฟนคลับครับสวัสดีครับ
ปาดคู่เตยมารอแท้
เงินที่เคยยืมไปอีกบ่โดนค่อยกะสิจ่าย
เป็นอย่างน้อมาหมุนปุยแต่มันเวทีกูกันเนี่ย
สิ้นเดือนมาต้องใส่ค่อยหูอยู่
รอให้
มือนี้เงินบ่พอขอเข้าไปขายแน่ได้บ่ เจ้าเลยตอบว่าบ่ ใจคือดำเท
แต่ว่าประกาศเต้ยสุอยู่ได้ล่ะ
จอบซ้อมเบิ่งแนมแม่อยู่กกเสา บอกแกขึ้นหดเราผู้บ่ มารักเขาไหมน้องนางเอ้ สิมีไผโจกซอยอายบ่นอ เขาขึ้นเล่าไม่คอยลักได้บ่ คันคอยขอกะขี่แพงนอเจ้า ถ้าลักเขาไม่น้องนางเอ้ย สิมีไผโจกซอยอายบ่นอ ถ้าลักไปขายแม่รับได้บ่ คอยสิขอลักเขาเจ้าไปขาย
บ่ได้ขายกระสร้างหัวมันต่อปืนเห็นคู่เตยแล้ว
เห็นกูเตยแล้ว โอ้ยคนเล่นกีตาร์เนี่ย มือยังง่วแม่ลูกอ่อนแท้
จอบซ้อมเบิ่งแนมแม่อยู่กกเสา บ่กล้าขึ้นฮอดเล่าหูบ่ ถ้าลักเขาไม่น้องนางเอ้ย สิมีไผจงซอยอายบ่นอ เขาขึ้นเล่าใบคอยลักได้บ่ คันคอยขอกะขี่แพงนอเจ้า ถ้าลักเขาไม่น้องนางเอ้ย สิมีไผโจงซอยอายบ่นอ
เหยียบผู้เฒ่าเหยียบผู้เฒ่าเหยียบผู้เฒ่า
ถ้าลักไปขายแม่รับได้บ่ ไปสิขอลักเขาเจ้า ไปขาย ขอบคุณแฟนคลับครับ โอ้โหโบกมือกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ไม่รู้มันมืด
ไปหนีหนี
อาสวดๆจักบาทนะครับ
เบิ่งคักแล้ว
แม่นเข้าใจผิดอีหยังกันบ่ครับผมปวดหัวตั้งแต่แม่ค้าขึ้นเทิงหานแล้วมื้อนี้
คู่เตยบ่หุ่นดีปานนี้
มันบ่แม่นคู่เตยอภิวัตดอกนี่
เอา
บ่
คู่เตยปิดสลาวัดไป
มาเป็นแฟนคลับติ แฟนคลับจะเพิ่งไปครับผม เชิญก่อนครับเชิญก่อนครับ
ฮะ เชิญมาสั่นเพิ่นที่แจกเงิน
ฮะ
คู่เตยวะจี
ครูเตยอภิวัตรครับ
คู่เตยมากๆครับมาแต่คู่ตุ้ย เอานั่งก่อนครับผม
นั่งก่อน
พอดีว่านะครับที่เตยได้เมื่อคืนเวทีนี้นะครับเนื่องจากว่าทางจังหวัดนะครับได้ให้ผมนี่นะครับเนาะได้ มานะครับเพื่อที่จะมอบรางวัลใหญ่ให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับผม นั่นก็คือนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับสำหรับผู้ใดที่มีความสามารถ
โอ้ บอส บอเสียเที่ยวบอเสียเที่ยวที่มาเมื่อนี้บ่เป็นหยังครับบ้านพร้อมที่ดินขึ้นแต่ว่าการสิมอบบ้านพร้อมที่ดินต้องมีเกียรติมีหยังไง
เป็นการ ที่สี่ครับเพิ่นว่าให้มีความสามารถเรื่องของการขับร้องเพ้ลง
โอ ความสามารถ
ซึ่งเพลงที่สิประกวดนั้นนะครับก็ต้องเป็นเพลงที่เกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
มีคำว่าขอนแก่นหรือว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมืองขอนแก่นครับ
ครับผมที่มีเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่น
นะครับมีผู้สิสมัครป่ะครับผม
มี
อ๋อมีค่ะ
โอ้ โอ้เต็มพอดีละครับเต็มพอดีละ
เนี่ยเนาะ
อัดซื้ออย่างนี้ครับสิได้จดไว้ย่ายอย่างนี้ครับ
อัน โอ้ดิฉันชื่อว่ายายขาวโยมงามบักขามเด้อสวดๆเนี่ยค่ะ
ยายขาว หมายเลข1ครับถอยไปฮะเข้าตามลำดับเลขที่ไปนั่งรออยู่นั่นครับไป
มาแล้ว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 ปุด กราบขอบพระคุณหมอลำ
ครับผม
เอา
บ๊อบบี้ธีรวัตรเวรุวัน
ขอบคุณครับผม
มันคือบ่ให้เขานำ
อูปากนะ
เพิ่นให้เต้ยอภิวัต
อันคนบ้านเจ้าไม่แต่พูดจบจบงามๆได้
คนบันป้าไหวหน้าตาดียังสิล่ะบ๊อบบี้
คือบ่ให้ ทัวร์คนแน่เนาะพี่ใหญ่เอ้ย
ครับผมขอบคุณครับนะฮะ
เอาคนคือไห้แต่ผู้ใหญ่
ขอบคุณแฟนคลับในแฟนเพจน้ำนะครับผมนะฮะ หมายเลข1ไปนั่งไปครับหมายเลข2ผู้ใดหมายเลข2โอ้
ฉันนี่ล่ะค่ะหมายเลข2
ยายอะไรครับ
แม่แล้วแอวหลวม
ยายแล้วแอลหลวงหมายเลข2นั่งเลยครับผมตามลำดับยาย
คุณแม่ไข่เต่าแสนสวยค่ะ
ยายไข่เต่าเบอร์3นะครับต่อไปครับ
แม่เบาเขามาอ้อนค่ะ
ไปเป็นตะชีแล้วเถอะไป เว้ย
ระวังน้ำมันสวมข้อจะได้นั่น
หลานเจ้าตี
แม่นหลานได้เขา
ที่ประกวดคือกันทีเดียวนี่
ประจวยคือกันล่ะ
ผมไฟท่านเกิดมันคือว่าเอาได้ หมายซื้อหยังเนี่ย
เขียวมันก็มาตั้งเด็กโป่งอยู่ไหม
ซื้อได้ว่าซื้อใบเตยซื้อฟ้าอากาศจ้ะ
ใบเตยใบเตยเบอร์4เด้อโอ้เบอร์5ต้นนั่น
เบอร์ 5
ครับผมหมอลำตั้มเชิญมาเป็นกรรมการซอยได้ครับหมอลำตั้ม หมอลำเอน้ำนะครับผม
เอาจากคนเป็นกรรมการ3คนดิ
แมนครับผม
เต้ยอภิวัฒน์เด็กก็เป็นกรรมการแม่นบ่
กรรมการขึ้นหลายแต่ละ
หมอลำตั้มใช่ล่ะฮัลโหลเอาเก้าอี้มานั่งโกโก้นะ โอ้
มันต้องมีเก้าอี้มีนั่นพ่อตัว เอา
ปุ้ยระดับหมอลำในยกเก้าอี้ให้ไหมขอบคุณหลายๆครับ
หมอลำต่ำมาสูงแค่
เอาเครื่องมาตัว
ไปบอกว่ายัง
เดียว เป็นน้ำกันเอานั่งสันเจ้าเป็นให้คะแนนเด้อ เอาหมายเลข1ครับผมขับร้องเพลงครับเชิญครับ
ลงไป
เอาเพลงอีหยังก่อกติกาไหม
เกี่ยวกับขอนแก่นครับ
เรียนในไข่ในเด้อ พี่ตามหาคนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นตามหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปขอนแก่นขอนแก่น
มีขอนแก่น
โอ้ยจะเป็น
ผ่าน
โอ้ย่านแต่บ่มีขอนแก่นอ่ะผมไม่หมายเลข1ครับ
หากินง่ายเนาะ สวดๆกับผมผ่านไปหนึ่งหมายเลข
โอ้เราย่านบ่มีขอนแก่นเนาะ หมายเลข2ครับยาย ยายแหลวครับ
จ้า
แล้วแอวหลวม
โอ้ยจะถือมาถอนแนวขายบ้างไว้ก่อน
จักเดียว หาลองเพลงไปหาเด็กขายนั่นดิ
เอาตีเอา
เอาไฟว่างก็ได้ ขอเสียงแฟนคลับนะคะ เพียของคอย
หักคะแนนครับพูดเยอะครับผม
อันดนตรีเรียนได้ป่ะนี่
ต้องไปโลดครับผมได้เรียนให้
เอาเด้อ
หักคะแนนครับนาน
ไป
โอ้ยลองเถอะ
ขอนแก่นไปกินลาบกอยส้มปะ
ครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอเคครับผมให้หมายเลข2ครับ
มีขอนแก่นอยู่เด้อเพลงข่อย
นั่น ได้ซ้ำนี่แหละ หาคะแนนเลยนะคะแนน หมายเลข3ยายอะไรนะครับ
แม่ไข่เต้าค่ะ
แม่ไข่เอาไม้ใกล้ๆปากหน่อยครับถือเหมือนคนไม่เคยถือไม้นะครับนะ
ค่ะ
อย่ากำดากไม้นะจับอย่างนี้ครับคุณยายจับอย่างนี้ครับครับผมอ้าวเชิญครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
โอ้ย
น ได้บ่ค่ะ
โอ้ ได้ครับผมผมให้หมายเลข3ครับ เพี้ยนมากเลยนะลงเลยนะ
ไปจำเลี้ยงมาได้
ยายเบาขมเมาอ่อนหมายเลข4ครับเชิญครับ
ยายเบาค่ะ เรียนให้แน่เด้อลูกละ สาวนำพ้องมายืนให้
เบย
ในงานหมายเมืองขอนแก่น พ่อแม่ปล่อยมานำแส เข้ามาว่างปล่อยไว้ บ่มีใด ว่ารับคืน
เบาหวานขึ้นดีไหมไง
สวดครับผมเบอร์หมายเลข4ครับโอ้ยเอามาเร็วแต่ประกวดร้องเพลงอย่างมาเลย
ผ่านไปละ 4 คนผู้สุดท้ายในการประกวดครับ
โอ้ย เอาเขา โอ้ย จะมาลองเพลงภาพถ่ายวิญญาณรักอยู่นี่เด้อ
มันติด
ก็ได้เดี๋ยวบ่มีคำว่าขอนแก่นเอา
ฮะ มีคำว่าขอนแก่น
มีต้องมีคำว่าขอนแก่นครับ
มันซ้อมเป็นอาทิตย์พุ่นตัว
ที่เอาลองเบิ้งอย่าให้ไม่ใหญ่ขายหนา
หาว่าไป
ใหญ่แม่ขายหนาด้วยลูก
เป็นหนุ่มช้อนแก่น ขย้อนว่าไทยบ่แข็งกกลิ้นบ่ค่อยมีแหง เป็น พ่อมาผู้สาว
มึงคือซ้อมเป็นอาทิตย์พุ่น
และตนไอ้เนี่ยสาไทย
ปรบมือครับผมโอ้โห สุดยอด เชิญครับเชิญครับ
บ้านจบอยู
ซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละ
่
ส่วนมึงร้อง
สุดยอดเลย
ส่วนมึงร้องจบผู้ชมเสียพอใจขาด
เพลงหลักมันจบอยู
มิด
ต่อ่ไปเป็นการคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นะฮะหมายเลข1ยายแหลวนะครับก็
ครับผม
ยายขาว ยายขาว
มานั่งตามเลขที่สิ ยายขาวนะครับ เพลงดี
ครับ
นะครับเพลงดีแต่ว่า เสียงไม่หูนะครับเสียงแบบแหลม
เสียงไม่หู
แสบหูนะครับ
เสียงแสบ
มีแบบนี้พร้อม
ก็โดนตัดคะแนนไปในส่วนนี้นะครับ
ครับผม
หมายเลข2ยายแหลวนะครับ เสียงดีจำเนื้อไม่ได้นะครับก็โดนหักคะแนนไปนะครับมัวแต่ขายของนะครับ
ครับ ครับผม
หมายเลข3ยายไข่นะครับเพี้ยนแบบหลุดโลกไปเลยครับเสียงแก ไม่รู้เสียงดนตรีเสียงอะไรไม่สนใจนะครับก็โดนหักคะแนนไปเนาะมาลำตั้มเนาะ
ครับผม
ครับยายเบานะครับยายเบาโอ้โหเสียงนี่สุดยอดโศกมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าเบาหวานขึ้นพอดีโอ้รู้ป่ะเนี่ยอันนี้ก็โดนตัดคะแนนไป ส่วนหมายเลข5นั้นนะครับสำเนียงนี่ชัดเจนมาก เสียงร้องสุดยอด นะครับแล้วก็การออกเสียงนี่การอ้าปากนี่ทำให้เสียงพุ่งออกมามีพลังทำให้เพลงไพเราะมากนะครับใครเห็นด้วยกับกรรมการปรบมือหน่อยครับ
เดี๋ยว
กรรมการเป็นประดงหูหือไหนหือ
เขาเอาเด็กน้อยมาเป็นกรรมการ
อย่าว่ากรรมการนี่ผมตัดสินแบบถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ
เต้ยไม่มีโกงอยู่แล้ว
ผลสิ้นสุดขึ้นอยู่กับกรรมการอย่างเดียวครับผม
อ่ะให้หมอลำตั้มเป็นคนประกาศครับสำหรับผู้ที่ชนะนะครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลง ในงานไหมนานาชาติและงานผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น 2562
เรียงหมายเลขดีๆเรียงหมายเลขดีๆ
ได้แก่
หมายเลข5เด็กชายนลินทร์ครับ มีรับรางวัลบ่
ยินดีด้วยครับนะครับตัดสินได้ถูกต้องและชัดเจนมากนะครับวันนี้เราได้คะแนนนะครับเต็มท่วมท้นกันเลยทีเดียว คุณยายทั้ง4คนไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวเตรียม มอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับเชิญรางวัลครับผมขอเชิญรางวัลให้กับ
ลาว่าเป็นหยัง
เป็นบ้านพร้อม
บ่แมนยาย
ของรางวัลมาแล้วครับผม
บ่แมนอยู่
ของรางวัลมาแล้วบาดนี้
บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ
บ้านพร้อมที่ดิน
ครับผม เชิญหมอลำตั้มและหมอลำเอครับเป็นคนมอบ บ้านพร้อมที่ดิน
หลังนี้ประมาณ2 ล้าน
เอา รับของรางวัลรับของรางวัล มีบ้านนะครับ มารับบ้านนะครับผม
ไปเอา
บ้านนะครับทรงสไตล์ยุโรปเสาเดียว นะครับมีทางเข้าทางเดียวนะครับมีประตูระบายอากาศด้วยเชิญครับน้องเบอร์5ครับ ถือเลยครับ
อีหยังก่อนนี่
บ้าน
ครับบ้าน
ลามึงไปอยู่ผู้เดียวรถเด้อ
อันนี้พวงมาลัย
เจ้าคือทีมข่อยไว้
ร่วมแสดงความยินดีให้กับ ถือไว้ถือไว้ ถือมือเดียวครับถือมือเดียวเดี๋ยวจะได้รับรางวัลที่ดินด้วยนะครับ
สาธุเด้อเราที่พระยาดาทั้งหลาย
แล้วก็รางวัลที่2ครับ รางวัลที่ดินครับ เอาว่าได้ว่าที่ดินจักเทียได้ล่ะก็ว่าที่ดินที่ดินยุบได้ไหนได้ล่ะ
โอ้ยก็นึกว่าแม่ที่ดินเนาะ
บ้านพร้อมที่ดินกันยังวะเนาะ อ้าวนั่งเข้าบ้าน ปีนี้อย่าให้แรงเด้อปีสีมาเนี่ยเด้อปูแต่แหกเอ้ยจ้า
สาธุอนิจจาวัฏสังขา
รา ไปเฮ้าตัวไปตัวมันไป ปรบมือให้กับทีมงานตลกด้วยครับความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับจากทีมงาน นะฮะ